สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนวิชานาฏศิลป์กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนง่ายมากเลยก็คือเรื่องนาฏยศัพท์ค่ะ นาฏยศัพท์นะคะมาจากศัพท์สองคำคือคำว่านาฏยะก็คือนาฏศิลป์บวกกับศัพท์ก็คือคำศัพท์จึงมีความหมายว่าคำศัพท์ทางด้านนาฏศิลป์ไทยค่ะ ทีนี้นาฏยศัพท์นะก็จะแบ่งเป็นหมวดอีกนะคะเป็นสามหมวดก็คือหนึ่งหมวดนามศัพท์ หมวดกริยาศัพท์และก็หมวดศัพท์เบ็ดเตล็ดนะคะทีนี้หมวดนามศัพท์ได้แก่อะไรบ้างเด็กๆรู้ไว้นะคะคือได้แก่จีบ วงกระดกยกเท้าก้าวเท้าประเท้าหมวดกิริยาศัพท์ก็ได้แก่การส่งมือดึงมือหักข้อหลบศอกเปิดคาง หมวดเบ็ดศัพท์เบ็ดเตล็ดก็คือจีบยาวจีบสั้นลักคอเดินมือเอียงทางเอียงทางวงเนี่ยคำศัพท์เหล่านี้นะคะเป็นคำศัพท์ทาง นาฏยศัพท์นะคะ จีบนะคะเป็นกริยาของมือนะคะซึ่งเราใช้นะคะนิ้วหัวแม่มือของเราเนี่ยจรดนะคะไปที่ข้อแรกของนิ้วชี้นะคะแล้วก็นิ้วทั้งสามที่เหลือก็คือนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยกรีดออกไปให้เหมือนให้เหมือนพัดเลยนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือต้องหักข้อมือนะคะให้จีบเนี่ยเข้ากับเข้าหาลำแขนค่ะ จีบหงายนะคะปฏิบัติได้โดยเราปฏิบัตินาฏยศัพท์ท่าจีบนะคะแล้วเราก็หักข้อมือนะคะหงายขึ้นเข้าหาลำแขนนะคะ เรียกว่าจีบหงายค่ะ จีบคว่ำก็เช่นเดียวกันค่ะเด็กๆปฏิบัตินาฏยศัพท์ท่าจีบนะคะ กรีดนิ้วขึ้นมานะคะนิ้วโป้งจรดเข้าหาข้อแรกของนิ้วชี้นะคะ แต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะคว่ำมือนะคะคว่ำมือจีบลงไป แล้วหักข้อมือเหมือนเดิมค่ะ นาฏยศัพท์อันต่อไปนะคะก็คือวงหรือว่าตั้งวงนั่นเองนะคะเป็นการที่นักเรียนเนี่ยยกลำแขนของนักเรียนขึ้นนะคะให้โค้งนะคะเหมือนเป็นรูปครึ่งวงกลมแล้วก็ มือของนักเรียนนะคะกระดกขึ้นนะคะนิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกันก็คือนิ้วชี้นิ้วนางนิ้วกลางนิ้วก้อยเนี่ยเรียงชิดติดกันนะคะและ นิ้วหัวแม่มือของนักเรียนเนี่ยก็หักเข้าหาฝ่ามือที่สำคัญนักเรียนต้องหักข้อมือนะคะ ทีนี้วงแบ่งเป็นสามระดับที่เรารู้กันก็คือวงบนวงกลางแล้วก็วงล่างทำได้ง่ายมากเลยค่ะวงบนนั้นเราก็ยกแขนขึ้นนะคะ เป็นการตั้งวงนะคะ ให้แขนเนี่ยงอมีลักษณะงอโค้งนะคะ เหมือนดังรูปเลยนะคะ วงบนนั้นตัวพระนะ ปลายนิ้วตัวตัวพระเนี่ยจะสูงระดับแง่ศีรษะ แง่ศีรษะคืออะไร ก็คือส่วนที่อยู่ระหว่างหน้าผากนะคะ ตีนผมของเราเนี่ยกับคิ้วนะคะ อยู่ตรงกลางระหว่างหน้าผากกับคิ้ว อันนี้เขาเรียกว่าแง่ศีรษะ ตัวพระก็คือผู้ชายเนาะ ส่วนตัวนางเนี่ยปลายนิ้วเนี่ยเราจะวัดให้อยู่ระดับหางคิ้วนะคะ แล้วก็ดันแขนออกไป ให้ท่อนแขนเนี่ยมีลักษณะเป็นโค้งนะคะ คล้ายๆครึ่งวงกลมจ้ะ ต่อไปเป็นวงกลางนะคะ ซึ่งง่ายมากเลยเด็กๆ เพราะว่าวงกลางเนี่ยก็คือการลดระดับจากวง วงบนเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ ให้ทั้งตัวพระและตัวนางเนี่ยปลายนิ้วเนี่ยอยู่ที่ระดับไหล่ ของตนเองนะคะ แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าดันไหล่ออกไปด้านข้างนะคะ นี่เรียกว่าวงกลาง สุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นวงล่างค่ะ เป็นการตั้งวงนะคะ ระดับหัวเข็มขัด โดยทอดแขนนะคะ โค้งลงด้านล่าง ตัวพระน่าจะกันศอก ก็คือกางศอกออกนั่นแหละ นิดหน่อยนะคะ ให้เป็นช่องว่างระหว่างแขนกับลำตัว ส่วนตัวนางก็ไม่ต้องกันศอกออกนะคะ ให้หุบศอกลงนะคะ แต่ไม่ใช่หนีบศอกเข้ากับลำตัวจนแน่นนะคะ หุบศอกลงเล็กน้อยค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆได้เรียนนาฏยศัพท์ในส่วนมือไปแล้วนะคะ เนื่องจากในสถานการณ์แบบนี้นะคะ เราไม่ได้เจอกันตัวต่อตัว ดังนั้นเนี่ย นาฏยศัพท์ที่เป็นส่วนศีรษะ ส่วนไหล่ ส่วนเอว หรือส่วนเท้าเนี่ย เราก็เว้นไว้ก่อนนะคะ เมื่อเราได้เจอกันเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะไปเรียนนาฏยศัพท์ส่วนนั้นกัน แต่วันนี้ครูหญิงมีกิจกรรมให้เด็กๆทำง่ายๆเลยนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนก็คือให้เด็กๆปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ที่นักเรียนชื่นชอบ ก็คือมีอะไรคะวันนี้เรียนจีบหงาย จีบคว่ำนะคะ วงบนวงกลางวงล่างง่ายๆนะคะ เด็กๆปฏิบัติท่าไหนได้สวย ให้เด็กๆถ่ายรูปนะคะ ที่ตัวเองปฏิบัติท่านั้นมาหนึ่งรูป และเขียนคำอธิบายท่ารำให้ถูกต้อง พร้อมกับตกแต่งใบงานให้ให้ครูนะคะ อย่างสวยงาม เด็กๆสามารถทำได้ทั้งในแอปนะคะ ในคอมพิวเตอร์หรือนักเรียนจะทำลงในกระดาษหรืออะไรก็ได้ แล้วแต่เด็กๆนะคะ ทำเสร็จละถ่ายรูปส่งมาหรือส่งมาเป็นอย่างในตัวอย่างที่ครูหญิงทำให้ดูเลยก็ได้นะคะ หวังว่าเราไม่ได้เจอกันเด็กๆก็ ไปปฏิบัติท่ารำง่ายๆ จีบตั้งวงอะไรอย่างนี้ ซึ่งเป็นท่ารำพื้นฐานนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันเมื่อไหร่ เราก็จะปฏิบัติให้ มันมากขึ้นกว่านี้ค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีจ้ะ